เออ <coughs> เออ กินมาม่าเพิ่งเสร็จอ่ะ อิ่มชิบหายเลย อ้าว โอ้ลืมไปครับ โอ้อัดรายการแล้ว อ่า สวัสดีเพื่อนๆชาว HON ทุกคนนะครับ เอ่อ วันนี้ก็ เป็นคลิปที่สองแล้วก็ยังพูดคุยในเรื่องของหว่านกันอยู่นะฮะ ก็ เอ่อ วันนี้วันที่หนึ่งมกราก็ยังมีจัดกินเลี้ยงปีใหม่กันเหมือนเดิมนะเฮฮา แต่ส่วนผมแล้วก็ไม่อยากจะไปไหนนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมก็จะเอ่อ บอกเทคนิค การหว่านบริเวณ เอ่อเลนเซนนะครับ ผมก็จะเล่นตัวเดิมเหมือนคลิปที่แล้ววิสเลเยอร์ เอ่อ คุณลุงสตันเรานี่เอง นะครับ อ่าเพื่อนๆ ถ้าเกิดเคยดูทัวร์นาเมนต์กันนะครับ บางเกมเนี่ยเขาจะเอา เอ่อตัว carry เนี่ยไว้เซนนะครับ กับตัว support หนึ่งตัว นะก็คือว่าเลี้ยงคู่กัน อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาฮีโร่ออกมาก่อนฮีโร่ carry นะครับ อ่าเอาตัวอะไรดี อ่า ส่วนใหญ่ในทัวร์นะครับ บางทีมเขาจะเอา อ่า Corrupted ห้อยเซนไว้ นะอยู่ไหน Corrupted อ่า อ่าเจอแล้วครับ เอามาหนึ่งตัว นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ตำแหน่ง full ward ครับ สิ่งแรกที่ต้องซื้อครับ คือหวานครับ ซื้อเท่าไหร่ได้ในช่วงแรกซื้อมาเลยฮะ อ่า แต่เงินเริ่มต้นเนี้ยคือมันไม่พอซื้อรองเท้าแดงเหมือน เอ่อคลิปที่แล้วล่ะครับ ผมก็ซื้อของมาตรฐานไป ยาเอ่อกินเลือดนิดหน่อยนะฮะ เอาไปแค่นี้พอละอ่าตัว support อ่า เดี๋ยวเราไปกัน อ่าเดินทางเดินทาง โฮโฮโฮ อันนี้ก็เป็นเสียงกิจกรรมของเอ่อวันคริสต์มาสครับ ปีใหม่แล้วเขาก็ยังไม่เอาออกนะฮะ ปีใหม่ ปีใหม่น่าจะมีเสียงแบบว่า เออแบบเหมือนคนไทยครับ เสียงบรรเลงแบบไทยๆวันปีใหม่ อ่าน่าจะมีอย่างนั้นนะฮะ อ่า วาน อย่างเช่นเอ่อตัว carry เขาฟาร์มไปครับ ฟาร์มปกติไป นะฮะ อัพ stun ไว้หนึ่ง เอาไว้ support ครับ อ่า ในทัวร์ก็จะเคยเห็นกัน เวลาเพื่อนโดน อ่า เวลาเพื่อนโดนปุ๊บปุ๊บ โดนเล่นงานอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าจะโดน kill อย่างเงี้ย แล้วก็ stun ช่วยเพื่อนปุ๊บ อย่างนี้เป็นต้น ปุ๊บ stun ช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้ อันนี้เราไม่พูดถึงครับ พูดถึงทำไม เออ ก็คลิปนี้มันเป็นคลิปหวานฮะ อ่า เราจะมาดูหวาน ตำแหน่งแรกกัน มันมีหลายจุดครับ หวานแถวบริเวณเซนเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะ บอกให้ครับว่ามีจุดไหนบ้าง อ่า ตรงนี้จะเป็นจุดแรกครับ จุดแรก จุดที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าถ้าวางจุดนี้แล้ว เอ่อ จะมีประโยชน์อะไร อ่า แล้วก็จุดนี้ครับ อีกหนึ่งจุด อ่า จุดนี้ฮะ แล้วก็จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ แล้วก็จุดนี้ครับ อ่า แล้วก็จุดนี้ครับ โอ้มีหลายจุดมากครับ เยอะแยะมากมายครับ บริเวณเซนนี้ เอ่อ แต่ละจุดที่วางนี้ก็จะมีเหตุผลของมันในแต่ละจุด เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับ แล้วก็จุดนี้ อ่า ที่มันงอกมา เอาอีกแล้วครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับ เหมือนแมปมันเตรียมไว้ฮะ เตรียมไว้ให้เราหว่านอ่ะ เออ พอดูจากระยะครับ มันห่างป้อมฮะ มันห่างป้อมกันมาก ป้อมมองไม่เห็นแน่นอนฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าเธอหว่านตรงนี้จะมีประโยชน์อะไรนะครับ อ่า เริ่มแรกเรามาดูจุดนี้กันก่อนนะฮะ เราปะปุ๊บ ปาบ อ่า เอา เอาตัวหลบก่อนครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า มันมีประโยชน์อะไร ปึ๊บ หลบก่อน อ่า ในจุดนี้ครับ อ่า เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมฮะ นะ สว่างครับ พื้นที่สว่าง สว่างจ้าเลยฮะ ก็จุดดีของ WARD ตรงนี้นะครับ คือเราสามารถมองเห็นทัศนียภาพ เอ่อ บริเวณลำธารเนี่ยฮะ ทั้งหมดเลย อ่า เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาฮีโร่มา สมมุติว่า อ่า สักครู่นะครับ วิ่งเร็วๆหน่อยเด้โห ลุงสตันนี่ก็
One of your structures is under attack.
อ่า สมมุติว่า อย่างเช่นตัว เอ่อ บัคเชอร์ อะไรอย่างเงี้ย ตัวดึงอ่ะ ตัวดึงอ่ะ เออ มันมา gank เห็นไหมฮะ มันมา gank เนี่ยสมมติว่ามันอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ แล้วก็มันวิ่งมา gank อย่างเงี้ย ลงลงล่างมาอย่างเงี้ย ปึ๊บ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  มา gank เราก็จะเห็น เห็นไหมฮะ เราจะเห็นทันท่วงที เห็นก่อนที่มันจะขึ้นมาตรงนี้ฮะ ทรงเดิมๆครับ มุกเกรียนๆฮะ ขึ้นมาตรงนี้ฮะ รอจังหวะแล้วก็ดึงจุ๊บแดกครับ ดึงแล้วแดกอย่างเงี้ยฮะ โอ้มุกเก่าแล้วฮะ มุกเก่ามาก แล้วก็ปะหวานกันไว้ครับ หวานเนี้ยกันไว้นะฮะ ถามว่าหวานนี้มีดียังไง ดู rune ด้วยครับ อ่า เพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยว่ามันเห็น rune จริงๆนะ แต่ผมต้องไปวิ่งเก็บ rune ก่อนนะฮะ rune ก็ไกลเหลือเกินนะเสียเวลา อ้าว โอ้คอร์เตสตายครับ โอ้โห ซับไม่ดี หานี้ซับไม่ดีมัวแต่หวาน ช่างแม่งฮะ ปล่อยแม่งเลเวลช้าไปฮะ อ่า แล้วก็มาเก็บ rune ปึ๊บ อ่า มันจะเกิดไหน rune อ่า เกิดฝั่งนู้นครับ เห็นไหมครับ อ่า หวานนี้จะทำให้เห็น rune อ่า อันนี้คือเป็นประโยชน์แล้วนะครับ สามารถ สามารถดูได้ว่าเขาจะมา gank แล้วก็รู้ด้วยว่า rune เกิดหรือเปล่านะฮะ อ่า แต่มันก็ยังมีจุดบอดครับ จุดบอด สมมุติว่าถ้าเกิดศัตรู อ่า เราลองสังเกตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิ่งก่อน อ่า วิ่งมาวิ่งมา อ่า เราสังเกตนะครับ สมมุติว่าศัตรูวิ่งมา gank จากเส้นทางนี้ อ่า ซึ่งเป็น map dark นะฮะ ซึ่งเป็น map dark แต่แต่ไม่เข้า rune นะฮะ ไม่เข้าไปเก็บ rune เพราะว่าบางที rune อาจจะไม่มีนะครับ แต่แต่จะมา gank โดยเฉพาะโดยขึ้นมาตรงเส้นทางนี้ อ่า สมมติว่าถ้าเกิดว่าศัตรูมันหยุดอยู่ตรงนี้ล่ะ หยุดดูท่าทีว่า เอ้ย เราเราจะไป gank มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วหรือหรือว่ามันจะมาทางไหน มันจะมาทางนี้ หรือว่ามันจะไป gank ทางด้านซ้าย อ่า ตรงเนี้ยมันจะดูได้ยาก เห็นไหมฮะ มันจะดูได้ยาก อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตนะฮะ อ่า สมมติว่าศัตรูยืนดูเชิงอยู่แถวนี้ อ่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่เซน เราจะสังเกต minimap เราจะเห็นจุดแดงๆอยู่จุดนี้ฮะ เราจะเห็นจุดแดงๆอยู่นะฮะ แล้วคุณรู้เหรอว่ามันไปไหน อ่า สมมติว่าคุณเออสนใจ deny creep อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆปุ๊บจุดแดงก็หาย ไป
One of your structures is under attack.
อ่า มันจะเห็นแค่นิดเดียวครับ ตรงเนี้ย มันจะเห็นแค่นิดเดียว เอ่อ จุดแดงมันจะหายไป อ่ะ มันหายไปไหน มันหายไปด้านซ้าย หรือว่ามันกลับบ้านไป หรือว่ามันมา gank เรา อ่า ถ้า gank เราเนี่ยมันยังพอดูง่าย เห็นไหมฮะ มีพอดูง่าย มันยังเห็นอยู่ อ่า แล้วก็มีวิธีลบจุดบอดตรงนี้ครับ ก็สามารถปักหวานได้หลายจุด แต่เราจะให้หวานสัมพันธ์กับหวานตัวนี้ครับ อ่า เราจะให้สัมพันธ์กับหวานตัวนี้ เพื่อที่จะให้ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างที่สุด และมีประโยชน์ที่สุด อ่า เราก็จะมาหวานตรงนี้ครับ ผมแนะนำเลย มันก็เป็น STYLE การหว่านของแต่ละคนฮะ ไม่จำเป็นว่าต้องหว่านแบบผม ก็อย่างที่บอกจุดหว่านไปแล้วว่า มันมีตั้งหลายจุด จุดนี้ จุดนี้ อ่า จุดนี้มันก็มีหลายจุดครับ